ผลงานมื้อนี้ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ทุกคน
สวัสดีจ้า
พามาใส่ กุ้งยามเว้นคือเก่าเหรอครับ ตอนเบิ่งตอน ยามพุ่นละ บ่าย 4 โมงแลง ตอนใส่เฮาบ่ให้เบิ่งเพราะว่าน้ำมันลึกครับ น้ำมันไหล ครับน้ำ หลาย ช่วงนี้ตอนนี้ เที่ยง ครับ ใส่แล้วเฮาจังสิมาหาหยัง มาชมวิวงามๆนำกันครับ เฮาสิเริ่มใส่จากทางนี้เราไปครับพี่น้องเฮาเอาแต่ปลาซิวครับ มีคนสั่งปลาซิวครับ สถานที่เฮา จังใดกะ ติดตามนำกันครับพ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งว่าเฮาสิหมานบ่หมานนำกัน สู่คน ที่เข้ามาติดตาม กะขอให้อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรงเด้อครับเด้อสู่ผู้สู่คน ไปนำกันครับไปเบิ่งนำกันว่า เฮาสิเฮ็ดจั่งใด ไปครับ บ่าย 3 โมง เฮาสิลอง ไปยามมึงครับ ยาม สิเบิ่งว่ามันสิถือบ่ถือ ไปติดตามนำกันครับ พี่น้อง มาครับ มาเบิ่งหลังแรกเนาะ ครับ ไป ไป ครับ ติดตามนำกัน ใครแน่อยู่พี่น้อง ใครแน่อยู่พี่น้อง งามๆเลยครับ อ่ะ ลุงลมขอเอาก่อน เบิ่งหลังนี่พี่น้อง เอ้ย เอาสัว โอ้ อันนี้คักพี่น้อง ครับ มาให้เบิ่ง ครับ เต็มๆ เลยพุ้นน่ะ เห็นบ่ครับ เอา หลังที่สามครับ อ่ะ ลุงลมขอเอาก่อน ขอใส่ก่อน ว้าย ลงน้ำจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ใส่ปลาซิวลงน้ำ บ่ลงน้ำบ่ได้ดอก มันฮ้อน ปลามันบ่ค่อยเข้าเลย มันบ่ลงน้ำ หลังนี้ก็พอประมาณพี่น้อง ครับ หลังนี้ก็ได้อยู่ เอา ติดตามลุงลมอีกครับ น้ำเพียงเอิกเลยพี่น้อง น้ำเพียงเอิกเพียงแอวครับ อ่ะ มาเบิ่งหลังนี้พี่น้อง เบิ่งหลังนี้ โอ้ นี่ก็ถืกพี่น้อง แต่บ่ถึงมื้อนั้นพี่น้อง ว้าย บ่ถืกดีทอมื้อนั้นปานใดพี่น้องเอ้ย มื้อนั้นถืกดี โอ้ โอ้ นี่จังพี่น้อง พี่น้อง ครับ ซิว เห็นปะ งาม จังใดกะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งให้ลุงลมนำเด้อครับเด้อ โอ้ โอ้ หลังนี้ก็ไคอยู่พี่น้อง แตกแซวเลย หลังก็คือพี่น้อง หลังนี้นะครับ ซิวเต้นๆ เลยป่ะ เอากระลาดเห็นป่ะครับพี่น้อง อ่ะ ลุงลมขอเอากันเด้อ ขอปลดก่อน โอ้ นิดๆ นิดๆ สวดเนี่ย สวด โอ้ย อันนี้บ่ถืกพี่น้อง บ่ถืก ผลงานมื้อนี้ครับ เบิ่งเลยครับ ก็ได้งามอยู่ครับ แต่ว่ายามตะเว็นหลายมันบ่ถืกหลายคือมื้อนั้น เขาสั่ง 5 กิโล เพิ่นสิลูกค้าสิมาเอา จักสิได้ส่ำใด บ่ทันได้ชั่งเลยครับ บ่ทันได้ชั่งเบิ่ง ชั่งเบิ่งว่าจักกิโล ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ลุงลมเด้อครับเด้อ ลุงลมคนทำมาหากินครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ